มาใน multi แรกเลยนะครับ โอ้แบบนี้ step แรกก็มี SSR มาเลยนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่น่ารักของผมทุกคนนะครับ เจอกันอีกแล้วในช่อง PPZShin Channel กับเกม Captain Tsubasa Dream Team อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมีตู้ใหม่เข้ามานะครับ ผมมาครับอยากได้ Santana มากเลยนะครับ ดูแล้ว stat ทุกอย่างค่อนข้างดีนะครับ เราไปชมกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อนๆว่าตัวละครที่เข้ามาใหม่ในตู้นี้นะครับ มีใครบ้างแล้วก็มีความสามารถพิเศษยังไงบ้างนะครับ ไปชมกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อนๆทุกคน ทั้ง3ตัวละครนี้นะครับ เป็นตัวโปรดของผมทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆ step ที่1นะครับใช้ 30 Dream Ball step ที่2ใช้ 40 Dream Ball นะครับ step ที่3นะครับ50 Dream Ball การันตี1 SSR แต่ไม่ใช่ตัวหน้าตู้นะครับ step ที่4 50 Dream Ball นะครับมีโบนัสพิเศษก็คือ Black Ball SSR ให้ 30 step ที่5นะครับ50 Dream Ball มีการันตีหน้าตู้1ตัวนะครับรวมทั้งหมดประมาณ220 Dream Ball ในการที่จะได้ตัวละคร1ตัวหน้าตู้นะครับเรามาดู stat กันคร่าวๆกันนะครับตัวลำนะครับมาในรูปแบบของกองหลังสีแดงนะครับ stat ค่อนข้างน่ากลัวมากเลยนะครับมีบวก 20% เมื่อเจอกับกองหน้านะครับอันนี้คือ Passive Skill นะครับผมมีท่าป้องกันนะครับมีท่าตัดบอลแล้วก็มีท่าเสียบบอลนะครับเป็นกองหลังที่ค่อนข้างครบเครื่องเลยนะครับตูลัมนะครับทีนี้เรามาดู Hidden Skill กันบ้างนะครับบอลนะครับอันแรกนะครับเมื่อมีสีแดงนะครับที่เป็นผู้เล่นขับสโมสร2ตัวนะครับขึ้นไปนะครับผู้เล่นทุกคนจะได้ stat เพิ่มขึ้น 4% นะครับแล้วก็มีโล่ป้องกันการลด ball skill ของเราด้วยนะครับ 4% นะครับเวลาเราเจอกับต่างชาตินะครับผู้เล่นต่างชาติ Stat จะเพิ่มขึ้น 12% นะครับ เมื่อมีการเจอกับกองกลางนะครับ stat จะเพิ่มขึ้น 15% ถ้ามีการยิงลูกธรรมดานะครับ ไม่ใช่บอลสูงกับบอลต่ำนะครับ stat จะเพิ่ม 15% แล้วก็จะมีการ stat จะเพิ่มขึ้นอีก 7% เมื่อเจอกับเฮียวงะโคจิโร่นะครับ โดยรวมแล้วผมคิดว่าตัวนี้เป็นผู้เล่นที่จะต้องมีนะครับ ต่อไปนะครับโรเบโตฮองโกนะครับ มาในรูปแบบของกองหน้ากับกองกลางนะครับ ต่างชาติสีฟ้านะครับ Passive Skill นะครับ stat จะเพิ่ม 25% นะครับ เวลาเราเจอกับคู่ต่อสู้นะครับ Match Up นะครับ มีท่ายิงนะครับ มีท่าตัดบอล แล้วก็มีท่าเลี้ยงนะครับ แล้วก็มีท่าส่งนะครับสำหรับโรเบโตฮองโกนะครับ ต่างชาติสีฟ้าตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดู Hidden Skill กันนะครับ เมื่อมีผู้เล่นสีฟ้าขับสโมสรนะครับ 2 ตัวขึ้นไปนะครับผู้เล่นทุกคนจะได้ stat เพิ่มขึ้น 4.5% นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการ auto intercept นะครับ 100% ในการตัดบอลอัตโนมัติโดยที่จะไม่เปลือง stamina เลยนะครับ ต่อมานะครับ เวลาเราใช้ท่าไม้ตายนะครับ stamina ของเราเนี่ยจะมีการช่วย save stamina ของเราได้ประมาณ 20% นะครับ ต่อมานะครับเมื่อเรามีการชนะในการเจอกันนะครับ full gauge ของเราจะเพิ่ม 12% นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เวลาเราเจอกับโกนะครับ stat จะเพิ่มขึ้น 25% ครับ ถือว่าน่ากลัวเหมือนกันนะครับสำหรับโรเบโตฮองโกนะครับ มาเรามาดู santana กันนะครับ ต่างชาติสีแดงในรูปแบบของกองหน้านะครับ Passive Skill นะครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับ ก็คือเวลาเราเจอกับกองหลังกับโกนะครับ stat จะเพิ่ม 25% นะครับผม santana นะครับ มีท่าไม้ตายโหม่งสูงนะครับ แล้วก็ท่าไม้ตายวิ่งนะครับ แล้วก็การชิ่ง แล้วก็มีการเสียบบอลนะครับ มาดู Hidden Skill กันนะครับ เมื่อมี สีแดงนะครับ สโมสร 2 ตัวขึ้นไปนะครับ ผู้เล่นทุกคนจะได้ stat เพิ่มขึ้น 4.5% นะครับ ถ้ามีคู่กับตูลัมจะดีมากๆเลยนะครับ ตู้นี้ ต่อมานะครับ เวลาเราส่งบอลให้กับ santana ตอนที่อยู่ในกรอบเขตโทษนะครับ จะเป็นบอลสูงนะครับผม อันนี้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะ santana มีท่าไม้ตายก็คือโหม่งสูงเท่านั้นนะครับ เวลาเราส่งบอลจะเป็นลูกโหม่งสูงนะครับ ต่อมานะครับ เวลาเราเลี้ยงนะครับ ระยะการเลี้ยงจะเพิ่มขึ้นเป็น 3 เท่าคูณ 3 นะครับ ต่อมานะครับ ก็คือเราจะมีโอกาสนะครับในการบล็อกท่าเสียบของคู่ต่อสู้นะครับ แต่เป็น 60% เท่านั้นที่เราจะใช้ skill นี้ได้นะครับ ต่อมานะครับ เวลาเราใช้ลูกโหม่งบอลสูงนะครับ ความรุนแรงจะเพิ่มขึ้น 15% นะครับ santana ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าจะได้มาในทีมนะครับผม เอาละครับ เพื่อนๆเราได้ชมความสามารถพิเศษของตัวละครในตู้นี้ไปคร่าวๆแล้วนะครับ และเดี๋ยวนะครับ เราจะลองมาเปิดกันนะครับ 5 step แล้วดูว่าผมจะได้กี่ตัวละครหน้าตู้นะครับ ไปชมกันที่ step ที่ 1 กันเลยดีกว่าครับ โอ้โห เปิดมา step แรกก็เกลือเลยครับ โอ้โห step แรกมาก็เกลือกันเลยนะครับ ปกติแล้ว ID นี้ของผมนะครับ มักจะได้ตั้งแต่ step 1 step 2 เลยนะครับ วันนี้ท่าทางจะดวงไม่ดีขอลบตัวละครแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ย เกือบลบผิดเลยนะครับ มา เรามาลุยกันที่ step ที่ 2 กันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆ โอเค มีไฟนะครับ แล้วเรามาลุ้นกันว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับ เหมือนจะหลอกหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีว่ามีซ่อนกันหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ โอ้ มาหนึ่งแน่นอนแล้วครับตอนนี้ โอ้โห โจเซฟ กาดิออส นะครับ ไปต่อกันที่ step ที่ 3 กันเลยดีกว่านะครับ การันตี 1 SSR นะครับ แต่ขอลบตัวละครสักแป๊บหนึ่งนะครับ มาลุยกันที่ step ที่ 3 กันดีกว่าครับ ดูซิว่าผมจะได้หน้าตู้หรือเปล่านะครับใน step นี้ ระลึกชาติด้วยนะครับ ดูซิว่าผมจะได้แถมด้วยหรือเปล่านะครับ โอ้โห ไม่แถมนะครับ ตำแหน่งแรกเลยนะครับ โอ้ ฮายาโตะอิกาวะนะครับ ตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้ถือว่าก็ดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะออกนอกเลทแต่ก็ยังโอเคอยู่นะครับผม step ที่ 3 ผมก็ยังไม่ได้ตัวละครหน้าตู้นะครับ วันนี้ผมอยากได้ santana มาก แต่ก่อนอื่นขอลบตัวละครอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดู step ที่ 4 กันว่าผมจะได้ SSR หรือเปล่านะครับ เงียบสนิทแบบนี้ ไม่มีไฟด้วย แน่นอนครับ ไม่ได้แน่นอนเกลือครับ โอ้โห เหลือ step สุดท้ายแล้วนะครับ ผมต้องมาลุ้นว่าใน step สุดท้ายเนี่ย ผมจะได้ calos santana หรือเปล่านะครับ ขอลบตัวละครอีกแป๊บนึงนะครับ มา เรามาดูกัน calos santana จะได้ไหมครับ การันตีแน่นอน 1 ตัวละครหน้าตู้ครับ โอ้ มา2เลยนะครับ มาลุ้นกันว่าผมจะได้ตัวอื่นด้วยหรือเปล่าครับ นี่นอกจาก santana ที่ผมอยากได้ โอ้ yes calos santana มาแล้วนะครับ ตัวละครที่ผมอยากได้มากที่สุดในตู้นี้เลยนะครับ แล้วเรามาลุ้นกันอีก 1 SSR นะครับ ว่าผมจะได้ตูลัมหรือเปล่า ถ้าได้ตูลัมมานี่แจ่มเลยนะครับ เพื่อนๆ โอ้ ผมอยากได้ก็จริงแต่ไม่ต้องให้ผมมาเบิ้ลแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับ 5 มัลติผมได้ 1 ตัวละคร SSR หน้าตู้นะครับ ใจจริงอยากได้เพิ่มมากกว่านี้ เอาละครับ เพื่อนๆก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการเปิดกาชาตู้ใหม่นะครับ 5 step 5 multi นะครับ ความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ผมแนะนำนะครับว่าตู้นี้ควรจะเปิดนะครับ เพราะว่าตัวละครที่มาในตู้นี้แต่ละตัวเนี่ย stat ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ แถมเพิ่มบอลสูงมากๆเลยนะครับ เงื่อนไขในการเพิ่มบอลเนี่ยนะครับ ก็ ไม่ได้ยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนจนเกินไปนะครับ โดยเฉพาะถ้าใครดวงดีเปิดได้ทั้งตูลัมแล้วก็ calos santana นี่ถือว่าแจ่มมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับผมมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็คอยสนับสนุนคอยดูวิดีโอของผมมาโดยตลอด ผมกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ เพื่อนๆทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน